ไปเด้มาเจาะกินไข่บ่แหละนี่ <laughs> เจาะกระปงเป่งคักแท้นี่ เนาะ โตให้ก็ไปเฮ็ดไปนอนป่านี่ เขาดาวบ่เนาะ โอ้ยสบายดีเด้อ้
โอ ยสำบายดีเด้
พี่น้องเอ้ยมันยังก็ติดละพงละภาคอีหละ
อ <laughs>
เอ้ย
ได้มาแต่ทางใดคือพากันมาค่ำแท้
โดยก็ไปหลายหม่องหลายบ่อนอยู่ โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ พอดีซื้ออันนั้นซื้อตะนางมาให้ไอ้จิต
โอ้มีแต่คนได้ตานางเนาะ
โดยทั้ง
บ่เสียงก็ซื้อมาทางเฮือนน้อง
น้ำใส
แม่น มีแต่คนได้ตานาง
ทั้งนี้ยังบ่ได้บ่ทั้งนี้
ยังอยู่ทางนี้
เดี๋ยวเราบ่าวเมื่อขายข้าวกันเด้อฉันเด้อ
<laughs> ขายข้าวมาซื้อไข่บ่
ลักขายข้าวไม่ลักเรื่อยแหละข้าวก็ได้พี่น้องเอ้ย
เลยนั่งลงนั่งลงคุยกันได้ยัน้น่ะเมื่อยขะน้องเด้
เอ ย สิกลับแล้วบ่
กำลังว่าสิกลับพอดีเดียวเห็นรถบ่เตียงมากเลยอ้าวคือรถบ่เตียงแท้ว่ะ
โดย
จวดไหม
กำลังว่ากันสิเมื่อได้ใส่หมวกใส่หยังนี่เด้
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าสร้าง
พอดี อันเพิ่นเอานั่นเอาดินมาใส่เรียบร้อยแล้วบ่
โดยเรียบร้อย
คือว่ามื้อนั้นพอดีบ่เตียง
คานกะเทเรียบร้อยสร้างก็หากับเมื่อบางนึงนี่
เห็นเพิ่นแก้ตุต่ำต่ำอยู่พี่น้องนี่เนาะ
โดย
เรียบร้อยเลยกำลังสิกลับ
แม่
เอานั่งนำกันจักหน่อยพอดีมีหมู่ซั่นน่ะ
โอ้โดยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาหนี
อย่าผิดได้ไหมดู
บไม้
บ่ซีเลยนะ
อีกโลไอ้เนาะ
น้องใดน้อง หนีบน้องใด
เสียงเราคอย
เยอะผู้อยู่ทางกลางนี่ก็ได้นี่
ฮะ เสียงไผคอยเอื้อยหรือน้อง
เสียงนี่คอย
เดี๋ยวแม่บุญสิแบ่งเสียงทั้งได้คอยใช้บอลเป่งนี่บ่
เร่งเสียงขึ้นด้วยฮะ
เร่งเสียงเอาในแม่อีหล่ารอด
ผู้เอ้ยนี่ได้บัดนี้คือจังว่าเฮ็ดเป็นจังซั่น
บ่สำบาย บ่สำบายเด้
น้องขี่รถป้าบ่ น้องบ่ขี่รถนำมาจัก
น้องแลนปะบ่เลยบ่สำบาย
เอาบ่จะว่าเล่นย่างเมื่อได้บ่สบาย
น้อง
เราก็ยังขับรถบ่เป็นเลย
อ๋อโอเคใช่นะ
โอ้
โดยพี่น้องเอ้ย
โอ้เพิ่นมากับอัน ยัง
แต่กล้องบ่มีโด
โอ้โดยเนาะทางเพิ่นเนาะ
ยพี่น้องเอ้ยมา พี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพี่น้อง
โด ยสบายดีเด้
โดย
อสบายดีทั้ง
สบายดีเด้อ
หากะเห็นตัวจริงมื้อนี้เนาะ
แต่กล้อง เป็นได้ตัวจริง
โอ้หล่อกว่าอันอยู่ในนั่นอีกได้
เราบ่ อ๋อผู้ว่าหาเรียนจบได้
โอ้
หากจบไอทีมาใหม่ๆ
โอ้โอ้ โอ้
นั่น
โอ้โอ้
น้องเห็นในกล้องที่เราสีสูงเลยเห็นในกล้องคือสีสูงใช่ไหม
บ่ อ๋อยืนตรงกันด้วยก็ต้องชี้ยืนตรงกันด้วย
เอาไปยืนเทียบกันมึงดู
ดู
โอ้
อยาก
โอ้น้องสีลื่น
โอ้ต้องชี้สูงกว่านั้นนึง
โอ้
ไข่เป็ดไข่ไก่
พอดี
แล้วน้องเพิ่นอายุจักปีเหรอบ่เตียง
งาม 24
โอ
น้อง้สีเด้
กระซาว
พอดีรุ่นราวคราวเดียวได้วัยรุ่นด้วยกัน
แม่
ลูกชายใหญ่ข่อย21เพิ่นสิซ้ำเขานั่งกินเนาะ
ได้
24ปีซ้ำหลานสาว
พี่น้องเลย
อ้าวบ่แม่น
หึ
เราคิดว่าบ่าวสีเกิดก่อน
เกิดก่อนไผ
ผู้ใด
เกิดก่อนไหม
เกิดก่อนลูกเจ้า
ลูกชายข่อยผู้มานี่19อีหล่ะบ่สิเกิดก่อน
โดยเฮาก็อย่าคิดอยู่บ่สีคือเฒ่าแท้
บ้า
ตายแล้วไป
โอ้ย
โอ้ยเช็ดเจ้า
เนาะ
ยังมาเปิดเผยกันละบาดนี้
นี่แล้วเจ้าบ่เอาเงินมัน ใบแว่นให้
เนาะ
มันยังมาฆ่ากันวันนี้มานี่พี่น้องเอ้ยโอ้ย
ว่าชี
ป้า
เกือบตกโต๊ะ
บอกแล้วได้เราเฒ่าได้น่ะ
จักสิเมื่อก่อนแน่เลย
ประชานั่งเป็นหมู่บ่
ภาษานั่งเป็นหมู่
ใช่แล้วมันบอกว่าภาษีก็เท่า
เอ็ดกันนี่เนาะนี่โอ้ย
โอ้ หงายทวนรถภาษี
เกิดมันตกเตียง
นั่งมินใช่ไหมน้องระวังนี่เนาะ
คักลีลูกสาวข่อยนะ
โอ้ฉันกูว่านี่เห็นว่ากะ
แล้วเราสิว่าเลยตัว
มื้ออื่นนี่เราบ่ส่วนขี้ดินซอยเจ้ารถวันนี้เราส่วนขี้ดิน ตอนส่วนขี้ดินว่าแล้วรอได้พุ่นน่ะ
เนาะตอน
เพิ่นว่าฮะ
ยินว่า
บัดเรายาส่วนขี้ดินว่าแล้วเฒ่า
ย่องว่ารอ
ไปที่ทะเลนี่
บ่สิ คักอะไร
เอาจะเผามาฮอดระบาวได้ มีหยังก็เก็บไปก่อนเด้อ
เก็บไปก่อนว่าสิ
เก็บไปก่อนได้พี่น้องนี่เนาะ
เลย
บ่ได้เด้อเฮ้ยไปทั่งกันในห้วยง่ายต้องเพิ่นนี่บ่แห้งแล้ว
โอ้ยบ่ชีเจ้าอย่าน้อยใจ ไปย่องเจ้าอะไรกินนี่
ข่อยแอบน้อยใจอยู่เรื่องนี้
นะ
เจ้าปอบแล้วข่อยก็
โอ้เว้าตรงๆเลยเนาะบ่ติไผแล้วเฮ้ยเว้า
บัดแรงนี่เจ้าเมื่อทาครีมใหม่เด้อ เมื่อซื้อครีมน้ำ
เวหันน้องบิวตี้เด้อ
สาวใบเฟิร์นก็ได้
ยันในเวหันซื้อครีมอยู่ยังเนาะ ยานมขึ้นบ่จ๊ะ
โอ้ยนะ
มีทุกอย่างนะฮะ
คัก เลย
พี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็เว้าแล้วเฒ่าเนาะอีหละก็ได้
เว้าลิ้นบ่คือเว้าอีหลีบัดนี้
เว้าลิ้น
ใครแน่ซะ
หยอกซื่อ
ไปอยู่ซั่นเนาะเว้าดิ
ยังโอ้ยยังม่วนได้อยู่เกี่ยวลงม่วนยัง
ค่ะเว้าลิ้นนะใบสีตาออกมาซะ
ฮะ ไปสีตาบ่ได้สีตา
ฉี่ตาด้วยบ่
เอาสีตา
เบิ่งดูฮะน้องชี
มีบ่ใบสีตา
บ่มีดอกนี่สิมีแต่ใบคุย
ๆไว้สีตานี่แหละ
มีแต่ใบกาแฟบ่ว่าสิ
มีแต่ใบกาแฟใบคุ้ย มีอยู่
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันช่างเพิ่นเมื่อแล้วติ
แม่นเมื่อแล้วก็เตียงเพิ่นเทคานเทหยังแล้วก็เมื่อ
ถูกพี่น้องเอ้ยทาง นั้นก็บ่เตียงก็บ่ได้มาได้ตอนเพิ่นตั้งก็ได้ พี่น้องเอ้ยผู้
มาบัดนี้สำราบเบิดเลยเนาะ
ปอเมียงให้กว่ากำแพงเมืองจีนอะนะ หินบล็อกฉับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นมีเบิดนี่ทางบ่พัดก็มีเบิดบอกแบกก็เสาก็มาเบิดยังแต่บ่ทันได้ย่อขึ้นทางบ่พัดก็ได้
เนาะ ลึกอีหลีนี่ โอ
มาอีกมื้อนี้ยันแล้วอยู่บ่เตียงเอ้ย
้ เนาะ บ่ได้ต่างหมู่บ้านบุญชายบุญชองอยู่นี่นี่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงกันไปตับจังหน่อยคือแถวเฮือนน้องทงนั่นแหละ
ยันเป็นสายบุญซองอยู่มึงส่งนี่
แถวบุญชอง เฮ็ดป้ายแล้วน้องเอ้ย
เฮ็ด
นะ
น้องน่ะเฮ็ดเป็นบ่ป้ายจงสิงามแท้
บ่เป็น
เอาเฮ็ดป้ายนี่หมู่บ้านชายบุญชองได้
เฮ็ดป้ายไว้เอาติน้องมีได้อเฮ็ดมาได้อเจ้ามีบ่กระดานใหญ่
ให้มาตั้งก่อน
แม่บ้านแม่
บ่สบายติ กินหืดกินยาแล้วบ่
กินแล้ว
ใครแน่แล้วเพิ่นนะเมื่อวานนี่บ่ได้ออกมาเลยเมื่อวาน
มีแต่คนอันนั้นพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้
เมื่อวานนี่บ่ได้ออกมาเมื่อวานแบบว่าเพิ่นเป็นหนักนะเมื่อวานนี่แบบว่า
อากาศมันเปลี่ยน อันนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่นเป็นรับแล้วบ่เลยบ่เอ้ย
ก็ยังอยู่บ่เตียงแบบว่าช่วงนี้ก็ได้แต่อันแบบมันว่าไม้นะไม้
โครงหลังคา
แม่นโครงน่ะได้แล้วแต่ว่าไม้เชื้อรานี่ก็เพิ่นว่ามาอยู่เพิ่นว่ารับมาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ส่งมา เพิ่นก็รับมาอยู่แล้วก็บัดทางหลังมันผัดของบ่เสียงเนาะ แต่ว่างบไม้นี่มาแล้ว
ไม่มาแล้ว
ยังแต่งบมันไม้เชื้อรากับค่าสร้าง คือไม้เชื้อราเพิ่นก็ว่าสิฝากให้แต่ว่าเพิ่นก็แจ้งมาอยู่หาเฮาทันได้ได้เงินเฮาก็เลยยังบ่อันนั้นปานใดนะเนาะ
แต่ตัวทั้งลุ่มนี่ยัง พวกวงกบพวกนี่
ตัวทางลุ่มนี่ก็ ยังบ่เตียงวงกบก็ยัง
อ๋อพวกวงกบพวกบานพวก
โดยแม่นแม่น
ตัวก้อตัวยังที่อีกเนาะ
แม่นยังตัวนี้
โอเค
ยังหลายอย่างอยู่
พี่น้องเอ้ย โอ้แต่ถือตัวนี้ได้สำเร็จหลังคาไปเนี่ยก็ถือว่าเติบเลยนะ
แม่นแม่น
เติบแล้ว
ถือว่าใกล้ใกล้เนาะ
ใกล้แล้วนะ
50แล้วว่าทางไอ้สร้างแล้วว่าคันได้ละโครงหลังคาขึ้นถือว่าได้50แล้วเราว่า
แม่นเพราะว่ามันมีหยังบ่มีหยังกับพี่น้องเอ้ยเฮาได้หลังคาแล้วนี่เฮา จังหน่อยเฮาเทพื้นแล้วเฮาเอามันยังอ้อมไว้เฮานอนได้เลย
แม่นเพราะว่าบล็อกมันก็ได้แล้วเด้
แม่นถ้าบ่มีหลังคานี่มันนอนบ่ได้พี่น้องเอ้ยมีหลังคานี่คักแล้ว
แม่น แม่น คันขึ้นได้ขึ้นโครงหลังคาก็ถือว่าคนก็ได้ส้นห่มอีกเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันก็บ่อนใดก็นั่งได้
แม่น ไปแล้ว
เออ
มุงหลังคาแล้วจูดทีมเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ยละ โอ้ยเนาะเห็นอันนี้หลังหญ้านี่คิดเห็นเห็นมีตู้เนิร์ดพี่น้องเอ้ย มีตู้อายุ 120 ปีนี่แม่น
อ๋อ อ๋ออันว่าไฟไหม้หั่นบ่
หลังหญ้าไปนี่เลยนะแต่กระบาบเราพี่น้องเอ้ยใหม่คักใหม่นี่เดียว
อืมข้อยเห็น ข้อยไปเห็นเทื่อหนึ่งแม่นไปเห็นมื้อแล้วข้อยก็ได้ไปเทื่อหนึ่ง
เสามันยังบ่เรือ โอ้ยเพิ่นว่าแต่กระบาบเราพี่น้องเอ้ย
เนาะเฒ่ามาผัดมาไฟไหม้ซ้ำเฒ่าเนาะ
ดีแต่ว่าลูกหลานอุ้มลงทันแต่บ่ทันเนี่ยโอ้ยเนาะคิดจะภาพเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย แฮงพอแฮงเนาะ
มันเว้าหลายเนาะ
แม่นคิดแต่ภาพเอาคันบ่มีลูกหลานโจมไปก็คือเว้าแน่เนาะเราก็เนาะ
แม่นแม่น โอ้ยไปเดี๋ยวเบิ่งหากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้ล่ะหาของฝากของต้อนก่อน
กินแล้ว
กินแต่เว้นพู้นแหล้วยังแต่ข้าวแลงว่าซั่นแหล้วสิถามกินข้าวบ่เดี๋ยวมาหาแม่แล้วเขาสิว่ากินแล้วว่ายังหมดนี่
เพราะว่า จักสิว่ากินตอนใดนะว่าอะไรแล้วกันเนาะ
กินแต่ตอนเที่ยง
ถามกินข้าวแล้วเฮาก็บ่ได้ถามว่ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่ได้กินข้าวแลงสินะ
น้องก็เลยบ่จักคำตอบบ่
อ๋อสิจักคำตอบสิว่าท่านได้กินว่ากินแล้วตอนเที่ยง
โดย
ถึกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยอ่ะไปหา เนี่ยมาฝากน้องเพิ่นก่อนเนาะยันว่าเพิ่นพาจะกลับ
โดย
โอ้ย เมื่อเลยได้เจ้าเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยแล้วนี่คือว่าค่ำแล้วซั่น
ค่ำทุกมื้อแล้วข่อยว่าเตียงเอ้ย
ทางเฮานี่ยังเวียนอยู่ได้
<laughs> ข่อยก็ฮอดค่ำคือกัน ยิ้มหยังอันนี้ เพิ่นเยียนเสียงออกไปใส่ว่าแล้ว
ฮะ
จะเพิ่นบ่ให้ดอก
อ๋อจะเสียงมาพี่ว่าโดนแล้วขี้เนียมจะด่าหรือเปล่า
<laughs> ก็สิย่องโอ้บ่เตียงคือรอแท้ก็ย่องไปโลดแบบน่ะ
คำว่าชั้นเดี๋ยวว่ารถ
โอ้
ถามเพิ่นโลดบ่เตียงเจ้ากินหยังคือรอแท้ซั่นเด้อ
จั่งใดก็เอาบ่าวเตียงใหม่แล้วก็
ฮะ
เอา
อ๋อบ่ ว้าผู้บ่ฮะ
บุญ บ่าวเตียงคือหล่อแท้
เออผู้โอ้โตคันย่องเราหลายแฮงได้หลายบ่จักมันยัง
ว่าไม่รู้บ่ได้ยินเลยเมื่อกี้
เว้าใหม่ดูล่ะว่า
บ่าวเตียงคือหล่อแท้
นั่นน่ะ ตายแล้วเอาอีกก้อนเบิ่งก่อน
ยังอยู่บ่
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่คนมา บ่รอแล้ว30แล้ว เท่าเลย นะพี่น้องเอ้ยเอาอันนี้แหละมาฝากอีหล่าเพิ่นซื้อลาบซีน
ป้าผู้ โอ
ที่ว่าสิมาทันทรงทันสร้าง
้โดยเนาะขอบใจแทนน้องเพิ่น
โดยแล้วก็อันน่ะ
มาบ่ทัน
หลาย
ทาง
ซื้อ อันน่ะข้าวเจ้า
โอ
เดี๋ยวเห็นว่าน้อ้งเพิ่นเป็นกระเพาะเด้
โอ้โอ้โอ้โดยแม่นน้องเพิ่น
ว่าซาส่วนตัวเฮาก็หุงกินแล้วมันสิโอเคนะแต่กินข้าวเหนียวแล้วมันจะแน่น
แม่นอยู่ โดย
น้องกินอยู่บ่มากินอยู่บ่ข้าวเจ้า
ก็มัก
เขามาเป็นกระเพาะอะไรอยากให้กินข้าวเจ้าหุงกินนะมันย่อยง่าย
แม่น
ย่อย
เด้
แม่นมันเบาเนาะเฮากิน
ไวเนาะ
ทางแพทย์หมอเพิ่นแนะนำ
ข้าวเหนียวแล้วมันแน่น โดย
กับอันน่ะเดี๋ยวซื้อน้ำพร้อมได้ ว่าสิมาทันช่าง
น้ำสิมาทันสร้างแม่บุญสมัครเลย
บ่ทัน
อ๋อ
ป้าผู้มีหลายอันหลายแนวเจ้าซ้ำสิเขียน
โดย หากแต่ว่า
บ่ทันสร้าง
โอ
เอาช่าง้อุ้ยหมูเม่น
เอ้า
ของไผนี่
เอ้า
ของตะก้องโอ้
โอ้ บ่สิ
ย โดย
เฮ้ย
โดยขอบใจเด้อบ่เตียง
นะของบ่เมฆเพิ่นอีกแล้วเนาะ
เกือบบ่สิว่าเห็นว่าเฮาเฒ่าก็ใช้เครื่องขวดบ่ล่ะ
เอาล่ะ
แต่ว่าข้าวให้กินหน่อยบ่
เจ้าตัวนี้ก็ไม่
โดย
ใจละลาย
ขอบใจหลายๆเด้อบ่เตียงเนาะ
พี่น้องเอ้ย เราสิมาทันช่างเพิ่นทาง
จักความได้บ่เตียงบัดฮอดยามเมื่อเอาน้ำมันมาให้
ช่างเพิ่นบ่อยู่ ผู้ใด
เอาสิได้เติมน้ำมันก่อนสิบ่ฮอดได้ซ้ำนี้
ฮอดอยู่บ่บ้านแถวนี้ฮอดบ่ โอ้ฮอดเด้อเว็บไทยเว็บไอเนาะประหยัด
ไอ้
ข่อยได้กิน
อยู่เนาะ
หัวสีดเด้
น้ำมันก่อนสิได้กลับ
ประหยัดอยู่ประหยัดอยู่
ขอบใจเด้อบ่เตียงเด้อ
โดย แต่ต้องใช้มันด้วยนะ
แต่ว่าวัดสิฮอดเฮือนบ่ฮอดบ่จักเนาะ
ใส่ ใส่ก็บ่ไปแล้วนี่
ไปแล้ว
บ่ใส่เจ้าหาแล้วใส่ท้องเฮานี่
ใส่
ไปโพดแล้ว
แม่สิเติมน้ำมันคนตัวนี้
พี่น้องเอ้ยระบ่าวก็บ่มีหยังมาฝากมาต้อนเนาะดนๆจะได้มาเยี่ยมเทื่อนึง
โดย โดย
ข้างน้องเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย ก็หลายมื้ออีกอยู่ดอกเพิ่นสิได้มาอีกบื้นก็ไปชิปูนต่ออีกเลย
แม่ โอ้โตขึ้นไปทางเหนือเนาะ
แม่นๆพี่น้องเอ้ย สิไปพุ่นต่ออีกแต่พุ่นก็มีงานเก็บอยู่นะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติให้เพิ่นอยู่
โอ้
ไปพุ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย
ก็ได้ไปอันเก็บทั้งพุ่นอีก
แล่นพุ่นแล่นพี่ทีมงานก็จมยังบ่ได้พักอยู่ว่าทั้งนั้นก็ชบยังบ่ตื่นอยู่บ่ตื่นก็
บ่ <laughs> มาตูนบ่
สิพาไปอีกเลย
เมื่อคืนนี่อันนั่นเฮือนเราเลยเนาะบุญเฮือนเรา
แม่นทั้งเฮือนทั้งหยังได้เมื่อคืนนี่ หลายอย่างอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะผู้คนไป เที่ยวงานบอกงานบุญก็นั่นก็มีมาดึกมาหยังก็
แม่นแม่น
นอนทันได้ตื่นก็มี
แม่น
ไปดิ้นอยู่บ่บุญเมื่อคืน
ไปอยู่หะบ่ได้อยู่เลิกปานใดเพราะว่า มื้อเช้าบ่ตื่นเช้ามาแต่เช้าบ่แลงผัดเมื่อค่ำนะมันก็เพลียแน่
โดย
ไปจักเล็กจักน้อยแล้วเมื่อคืนประมาณ10 โมงนี่แหละ10 โมง11 โมงนี่แหละ
คนหลายอยู่บ่
ก็หลายอยู่เด้เพราะว่ามันบ่หนาวเด้
อ๋อเฮาบ่ได้แวะซ้ำเมื่อคืน
ไปอยู่เมื่อคืนนี่ไปนั่นนโมเล็กน้อยแหละ
โดยพี่น้องเอ้ย มันหลายอย่างแน่นะก็ได้ไปช่วยประตูแน่เมื่อคืนนี้ก็ได้ งานบุญเจข้าวน้ำลานเพิ่นพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผัดว่าสิได้พักก็เมื่อวันเกิดลูกบ่เชียงอีกมื้อนี้ก็ได้ สิบ่ได้นอนอีกแล้วพี่น้องมีแต่งานกับงาน เมื่อก่อนนั่นก็ไอ้จังอันนั้น ทั้งพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะเฮ็ดดอง
โอ้ดองว่านนี่แหละว่าบ่เตียง
นั่นแหละจังหวะว่าน
ว่านนี่
ต่อได้เลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยช่วงนี้ ก็เลยบ่ได้พักบ่ได้ผ่อน
โดย
เจ้ามาคุมื้ออยู่บ่
คุมื้อ มาคุมื้อมื้อนี้สร้างมื้ออื่นนี่สร้างบ่ได้มาบางทีก็สิบ่ได้เข้ามามื้ออื่นฟังเบิ่งก่อน
เอาเพิ่นหยุดบ่
เอาเพิ่นแล้วตัวนี้แหละเพิ่นสิไปบ้านตู้พันเด้มื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นจบเด้จบขั้นตอนที่1ตั้งเสาก่อแอวเทคานเด้ จบ
อ๋อขั้นตอนนี้เนาะมันจบแล้วเนาะ
ขั้นตอนนี้จบแล้ว ก็เลยสิไป
เท่าไรเอ่ยจัง
15,000
15,000
แม่น
15ต้นเลยเนาะ
แม่น15ต้น
ต้นละพันก็โอเคพี่น้องเอ้ยยังราคาเก่าอยู่
แม่นยังราคาเก่าอยู่
ธรรมดาอยู่ย่อมเยาอยู่เพิ่นก็ได้
แม่น เพิ่นก็เฮ็ดไป
ตัวหลังคานี่ได้เท่าไหร่เพิ่นเอา
หลังคานี่ก็คือกัน
15,000
15,000คือกัน หลังคาก็15,000ได้เพื่อขึ้นเพื่อลงเนาะ
แม่นธรรมดาอยู่แต่มันสิยากนำโอ้บ่ยากเนาะเข้าแล้วไฟ
เข้าแล้วไฟมีแล้ว
แต่บ่มีไฟนี่เฮ็ดยากพี่น้องเฮ็ดเฮือน
อันนี้ก็เจ้าของที่เพิ่นใจดีแหละเพิ่นก็ให้ใช้
ให้ใช้ก่อนซื่อบ่
แม่นให้ใช้ก่อนแต่ว่าข่อยซื้อนี่ข่อยจ้างสร้างย้ายมา จ้างสร้างย้ายมานี่ก็รวมเบิดผู้ดีเบิด700,000ทางเฮาซื้อสายฟืนสายไฟทั้งกระดอกกระดานนี่แหละเบิด700,000ทั้งให้ค่าสร้างย้ายนี่แหละ
โอ้โอเคชนะพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าน้องชีเพิ่นเอาเกรากตู้รากมาเปิดฟังนี่คักได้หั่นน่ะ
แค่นี้มีคนซ้ำ
คักได้มาชอบนี่ บ่มีบ่เพลงใหม่เฮา บ่มีแล้วบ่ พี่น้องเอ้ยนักฮ้องเด้นี่ได้ เนาะ
นักฮ้อง
แต่หักสู่บ่เตียงบ่ได้
สู่บ่เตียง
โอ้ย
บ่เตียงคือบ่ร้องอีกแน่บัดนี้
มันบ่มีเวลาเอ้ย
บ่
น้องเพิ่นส่งมาให้นี่แหละสิว่าสิให้ห้องตัวน้องกับน้องชีก็มีแล้วก็จักรไผอยู่ 3-4 คนแต่ว่าบ่มีเวลา 2-3 เพลงแหละ
บ่มีเวลา
แต่บ่มีเวลาชอบมานะ
เวียกเฮาหลายเนาะ
พี่น้องเอ้ย
มีเวลาสิมานั่งร้อง
ห้องบัดเฮาบ่ได้ซ้อมหลายบัดสิห้องบ่ได้ไปยันว้ายเพิ่นว่าให้กูคุยออกลูกกูว่า
สิคักแท้คือว่า ขึ้นทั้งข่อยขึ้นทั้งโน้น <laughs> ออกมาทั้งเต้ยทั้งรองเลย
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาต้องฝึกได้ มันต้องฝึกฝนฝึกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเพื่อให้มันอันนี้มันว่าสิไปจับใช้รถมันบ่ได้เนาะจับจูดด้วยก็บ่อยากได้ พี่น้องเอ้ยบ่ง่ายบ่ง่าย
โดย
เคยพังอยู่บ่เสียงหรือเปล่า
เคยได้ยินบ่เสียงบ่เตียงร้องเพลง
บ่
บ่เคย
โอ
เคย
ได้ยิน้
เสียงบ่เตียงร้องเพลง
ฟังบ่ได้เลยบ่
<laughs> เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อ คักคือหยังนี่
มื้อหน้า
ตก
จะพลาดได้จังบ่ได้ฟังนี่
มื้อหน้าเฮามื้อหน้าเฮาว่าเฮาว่าลุงเหิมได้ฮ้องเฮาว่า
ฮะ อ้าวเจ้าจึงได้ไปพลาดไปลงจังได้แล้วตกขี้ตมอึกกระทึกเจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อ
ลุงเฮิมยังทันได้ห้อง
โดย
คักคือหยังนี่
ชื่อเพลงย่านเจ้าบ่สน
เนี่ยจด
จำไว้เด้
เข้าไปโลด
อย่านเจ้าบ่สนเป็นภาษาลาว
ยันแต่ยามแล้วเนาะ ไปเข้าไปฟังฮะ
จังหวะก็เฮาก็ยังบ่ตัดสิน <laughs> ไปเบิ่งก่อน พี่น้องเนาะ
<laughs> เออออกสไตล์วัยรุ่นเนี่ยจักหน่อย
จักสิยามหรือสิลาบแล้วก็ พี่น้องเอ้ยก็มันยังมีอีกอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็มันพร้อมเบิดแล้ว พี่น้องเอ้ยทั้งอีหยังทุกอย่างพร้อมเบิดแล้วแต่ว่ายังแต่บ่เตียงนี่แหละบ่ได้
ยังบ่พร้อม่
บ พร้อมดนตรีเพิ่นเฮ็ดมาให้น้องเพิ่นเฮ็ดมาเรียบร้อย
โอ้ แต่เรายังบ่พร้อมเนาะเราบ่มีเวลา
ยังบ่พร้อมนะ แม่แต่ก็อยากในใจก็อยากเฮ็ดอยู่เพราะว่าเฮ็ดในอันจากห้องให้มันมีในช่องแหละ แต่ว่าเดือนสองเดือนเนี่ยลงเพลงหนึงพอได้แบบสลับไปให้ FC ได้ฟังหั้นนะม่วนบ่ม่วนก็บ่ฮู้แหละเนาะแต่อยากให้มันมี พอได้มันมีในช่องแล้วก็พอได้ผ่อนคลายไปนำ
โดย
เบิ่งแต่ช่วยเหลือห้องให้แล้วก็เครียดได้พี่น้องเป็นโรคซึมเศร้าไว้เนาะ
ต้องม่วนๆซื่นนำแน่เนาะซับกัน
ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ซีก็ซ้อมลำสารวันนี่เด้อจักเทื่อ
เอาแบบเตี้ยลงบ่
แบบเตี้ยลงอันนี้
มันสิเข้ากับหน้าอยู่บ่เนาะ
เข้าอยู่บ่
คือได้ข่อยว่าเนาะ
น้องชี
เอาลองมนุษย์จะว่าคนเบิ่งบ่จัก
วัยรุ่นไปใส่เตี้ยลง
เอาจักวัยรุ่นเตี้ยลงเด้
สูงขึ้นจะคืออยู่ดอกเนาะ
<laughs> รุ่นใหม่บ่
<laughs> รุ่นใหม่เด้วัยรุ่นเตี้ยลง
พี่น้องเอ้ย
จังเทื่อมีคนเบิ่ง
ลองเบิ่งถ้ามีโอกาสเนาะพี่น้องเอ้ยจังไป
โดย
ลองอีนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่นๆ
ทั้งน้องเพิ่นพุ่นแหละน้อง พวงน้องนั่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ แต่งมาให้อยู่แต่งเบิดคือว่าให้ ลองแล้วก็มีผู้หญิงผู้หญิงนำอีก แต่ฟังเบิ่งนำกัน บ่เตียงก็ทันได้ซ้อมพี่น้องเอ้ย น้องชีเป็นนะบ่
ยังบ่ทันซ้อมซ้ำ
นั่น
ลองมาแบบใดบาดนี้
น่าสิได้อยู่ดอก
ฮะ
แบบสไตล์แบบใดออกมาบาดนี้
ก็ คือเก่า
น่าสิแบบเก่า
ได้แล้วบ่ดาวเต้น
MV บ่นางเอก MV บ่ มันบ่แม่นแนวเดียวดาวเต้นเรื่อยโอ้ย
คั นแบบลำสารวันเตี้ยลงอย่าลืมดาวเต้นก็เด้อฟ้อนอ่อนเด้อบ่เตียงเอ้ยนี่
มันสิบ่ มันบ่เข้ากันติบ่โอ้ยบ่แม่น
เพลงก่อนไว้ว่าเตี้ยลงเตี้ยลง
ตั้งเทื่อคนเบิ่งเนี่ยเอาเพลงบ่เตียงคือไปแบบนี้มาดาวเต้นคือไป
เอาไปขึ้นนกเจ้านกย่างอยู่บ่
เอาไปคนละทางหมดโอ้
โอ้
ได้ดาวเต้นคอยไปคักได้ฟ้อนอ่อนคือหยังนี่
ย ฟ้อนเป็นอยู่บ่ล่ะ
ฟ้อนงามได้
ฟ้อนงามบ่
แม่
ลองเบิ่งจักยกบ่ได้ซั่น เอา
ให้แล้วเราบ่มีเพลงให้เราฟ้อน
เพลงมันสิเข้ากันอยู่บ่เนาะ
เพลงไปทางหนึ่งฟ้อนไปทางหนึ่งเนาะ
แปลกๆเอาเองเนาะ
บ่เตียงอะไรห้องเนาะ
ฮะ มุดดบ่าวก็ยังห้องบ่เป็นครับ แบบได้สิเจ้าเป็นแบบโอ้ยสิบ่ จังได้นะแต่ว่าบ่ห้องบ่ได้แนวนั้นบัดนี้ นะพี่น้องเอ้ย
แต่มันโอ้ยเด้อนะ
โอ้ย โอ้ยเศร้าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปสามีแต่ว่าฉันทางเอ้ยเพิ่นน้องเพิ่นสิว่ามันเนาะรถจักรเมื่อค่ำได้ก็บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย
จังใดก็ ขอบบุญขอบคุณไปทางบ่าวเตียง
ครับคือกันเฮาก็ได้
ขอขอบคุณเด้อ บ่าวเตียงที่เอาข้าวเจ้าซื้อเครื่อง หรือว่าขนม มาฝากน้องมีขอให้บ่าวเตียงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้พยาธิโรคา ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนร่ำๆรวยๆเด้อสา
โดยสาธุ
ขอขอบบุญขอบคุณเด้อบ่าวเตียงที่ซื้อข้าวเจ้าและก็ขนมมาให้ เอื้อยมีกับน้องไม้ขอให้บ่าวเตียงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้อายุมั่นขวัญยืนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อบ่าวเตียงให้มาเท่าใดก็ขอให้กลับไปหาบ่าวเตียงร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
สาธุ
เนาะขอบใจทางบ่เตียงหลายๆเนาะได้ของฝากของต้อนมาให้เด้อบ่เตียงเด้อ
ได้น้ำมันรถลูกนึงเฮาก็ได้
เฮาก็ได้น้ำมันเติมก่อนสิเมื่อเนาะ
เติมคนเนาะบ่แม่นเติมรถได้ตัวนี้
อันนี้น้องเมย์ได้ว่าบ่ฮอดดอกเหรอ
เอาหนูสิเติมรถ
เจ้าก็สิเติมรถดีบ่เจ้าก็ได้โอ้ยสัตว์ชื่อดีแหละเนาะ
บอกให้เติมก็เติมเนาะ
เติมดีนะพี่น้อง
เฮือนได้
เติมคนฮะแต่ว่าทางอีหลาเพิ่นก็อยากแนะนำนิดนึงแต่ว่า มันเป็นกระเพาะเลยอยากให้มันหายซ่าก่อนจังกิน
โดยแม่
ใช้จอกใช้หยังก็ได้เด้อเปิดโดนยกเลยมันจะกัดกระเพาะ
แม่มันอยากแบบจั่วเนาะมันเอื้อมแล้วมันจะนั่นบ่ได้
โดย
จังซั่น
ไปซั่นกลับปะก่อนคือกันนั่นแหละ
กลับสิกลับเนาะจังซั่นก็สิขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดยเดินทางปลอดภัยเด้อทั้งน้องทั้งนั้นเพิ่นก็สิกลับโดย
กลับแล้วขอบใจหลายๆ
โดย
ทางบ่มีก็บ่ได้ปากบ่ได้เว้าเลยเนาะ
บ่ตะกล้องเฮาสายในนี่สายเงียบสายเงียบนะ
เงียบๆเนาะ
สายเงียบ
กลับแล้วขอบใจหลายๆ
โดยไปน้องไป กลับก่อน สิหา
เป็นหยังอีล่ะ ฮะ
ฮะ
เสียงหยัง เสียงไผ
มีบุญค่าอ่อนแล้ว
มีบุญค่าอ่อนโอ้ย
อันใดก็
ขาแก่เลยบุญนี่บ่ได้อ่อนจังดิ
ไปให้น้องเพิ่นให้รอให้น้องเพิ่นกลับก่อนบ่เตียงสิ
โดย
หาลักเอาดินบล็อกแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
มันบ่กินบ่หมัก
บ่กินเลิศเจ้า กลับแล้วบัดนี้เฮาก็ได้ทำแหละ
ໄລ່ຫຼັງກັນເມືອແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ເມືອແລ້ວ ໄດ້ບໍ່ສີ ມື້ນີ້ລູກຊາຍບໍ່ໄດ້ມານຳເດ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປນຳກັນ ບໍ່ໄດ້ຖຽງກັນບໍ່?
ກັບລູກນະ?
ບໍ່ ກັບບໍ່ສີນະ
ຖຽງຢູ່.
ຢ່າວ່າເຈົ້າໄປກ່ອນ ຂ້ອຍໄປຫຼັງ ຜູ້ໄປນຳຫຼັງນັ້ນອັນຕະລາຍໄດ໋ ໃຫ້ມັນຄວັນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຕຽງເຄີຍ ແຕ່ກ່ອນເປັນໄວລຸ້ນນີ້ໄປນຳກັນນີ້ ນິ່ງກັນ ຜູ້ໃດກໍຢາກໄປກ່ອນເດ້.
ສ່ວນຫຼາຍລາວຊິຢູ່ນຳຫຼັງ ເພາະວ່າຄັນລາວໄປກ່ອນ ລາວຊິຮອດກ່ອນ. ຈອດຖ້າເດ້.
ຕາມຄົນເພິ່ນໄປດອກ.
ລາວໄປນຳຫຼັງແລ້ວລາວເຫັນເຮົາບັດນີ້. ເຮົາໄປກ່ອນ ລາວພັດຂີ້ຄ້ານດຽວຫຼັງ.
ໄປ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ໄປ ໄປລະ ໄປ ເດີນທາງປອດໄພ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍໄດ້ ໄດ້ລົດຈັກໄດ້ສະດວກຢູ່ເນາະ ສະດວກສະບາຍຢູ່. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຊິຂໍໂຕເດີນທາງ ບໍ່ແມ່ນກັບໄດ້ ໄປຕໍ່ໄດ້ເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ກັບໄດ້ ບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຕ້ອງ ຫົວໂຄມຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ງານຈັ່ງຊິໄດ້ເມືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບບ່າວຕຽງໂດຍຕະຫຼອດມາ ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍຂ້າມໂຄສະນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ແວະມາຢ້ຽມມາຢາມຖາມຂ່າວນ້ອງມີ ແລະ ນ້ອງໄມ້ເນາະ ທາງເຮືອນເພິ່ນກໍໄປທີລະຂັ້ນຕອນແລ້ວ ໂດຍເດີນທາງປອດໄພ <laughs> ໄປອີກຂັ້ນຕອນໜຶ່ງແລ້ວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍ່ແອວເທຄານ ມາພີ່ນ້ອງ ຕາກ້ອງເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ເຫັນພາບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍ່ແອວເທຄານແລ້ວກໍຕໍ່ໄປກັບຫຼັງຄາ ທາງເອື້ອຍບຸນເພິ່ນບອກວ່າ ຫຼັງຄານີ້ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າຍັງຄ່າຊ່າງ ຄ່າຊ່າງກໍ 15,000 ບາດ ແລະກໍໂຕອັນນ່າ ບານປະຕູປະຕ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍມີແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງທັນໄດ້ມີ ເວົ້າຜິດອີກແລ້ວ ຍັງທັນໄດ້ມີໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຜູ້ໃຫຍ່ຊິຊ່ອຍເລື່ອງບານເລື່ອງແບບໃດກໍເນາະ ຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນກໍຍິນດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລ້ວກໍຜູ້ ນັ້ນເຮືອນນ້ອງມວຍອັນນະ ໂອ້ ນັ້ນເຮືອນບ່າວພັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົກມາລຽງໆເປັນຕັບເປັນຕັບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າໂທ້ ສຸດຍອດອີ່ຫຼີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ເມດຕາ ບໍ່ວ່າຊິເປັນຄອບຄົວໃດກໍແລ້ວແຕ່ເນາະ ທີ່ເພິ່ນຄິດເຫັນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ບຸນຄຸນເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ບ່າວຕຽງກໍດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍເນາະ ເຫັນເພິ່ນພໍໄດ້ພັກໄດ້ເຊົາ ໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາທີ່ວ່າເປັນຊິ້ນເປັນອັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ປົບບໍ່ໄດ້ແລ່ນຢູ່ທີ່ເຈົ້າຂອງ ບ່າວຕຽງກໍດີໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາໂທ້ ໄປ ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບຈົນຈົບ ແລ້ວກໍບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍກ່າວຄຳວ່າສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບາຍບາຍ ໄປ.